Starbucks เตรียมปรับขึ้นราคา เหตุเงินเฟ้อ ต้นทุนพุ่ง ขาดแคลนแรงงาน ปัญหาค่าครองชีพสูง ต้นทุนวัตถุดิบแพง การขาดแคลนแรงงาน รวมถึงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรงในหลายประเทศ ส่งผลให้ธุรกิจต่างๆ ประกาศขึ้นราคาสินค้า และบริการอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดแฟรนไชส์ร้านกาแฟยักษ์ใหญ่ของโลก Starbucks ในสหรัฐอเมริกา ประกาศเตรียมปรับขึ้นราคาเมนูในร้านอีกรอบ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อชดเชยเงินเฟ้อ ต้นทุนวัตถุดิบสูง อีกทั้งปัญหาซัพพลายเชน และการขาดแคลนแรงงานในสหรัฐอเมริกา การปรับขึ้นราคาของ Starbucks ในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งที่ สาม ในรอบ สอง ปี หลังปรับขึ้นราคามาแล้วช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และล่าสุดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่เพียงเท่านี้ ยังเตรียมลดค่าใช้จ่ายด้านการตลาดและส่งเสริมการขาย จากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงรุนแรงในสหรัฐอเมริกา และหลายประเทศทั่วโลก Starbucks ยังได้ปรับลดคาดการณ์ผลกำไรประจำปี และประจำไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากโควิดสายพันธุ์โอมิครอน ยังคงระบาดหนักในสหรัฐ ทำให้การกลับมาทำงานของผู้คนในออฟฟิศล่าช้าไปด้วย อีกทั้งในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของ Starbucks ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล อย่างไรก็ตามยอดขายทั่วโลกของ Starbucks กลับพบว่าเพิ่มสูงขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใกล้เคียงกับตัวเลขที่นักวิเคราะห์จาก Refinitiv ไอ บี อี เอส ประเมินไว้ว่าตัวเลขการเติบโตของ Starbucks จะสูงถึง สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่น่าจับตามองคือ ยอดขายของสาขาในจีนลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สวนทางกับยอดขายของสาขาในสหรัฐเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี หลังได้แรงสนับสนุนจากเครื่องดื่มเย็นเมนูใหม่และจำนวนสมาชิก Starbucks Reward เพิ่มขึ้น thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ